สวัสดีครับ อยู่กับพี่ดนายใจดีอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้พี่ดนายอยู่กับแบรนด์ของซิวเนียใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้ววันแล้ววันนี้พี่ดนายอยู่กับใครครับ
อยู่กับนัทค่ะ
น้องนัทนะ น้องนัทแบรนด์
เป็น เอ็ม ซีค่ะเอ็มซีของแบรนด์ซิวิเนียใช่ค่ะ
เป็น เอ็มซี ของแบรนด์ซิวเนียเนาะโอเค วันนี้มีโปรโมชั่นอะไรของซิวเนียบ้างคะ
อ่ะ ซิวิเนียของเราอะค่ะจะจัดโปรโมชั่นนะคะตั้งแต่วันนี้เลย
อ่า ครับ อ่าฮะ
ยาวๆถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น
ถึงสิ้นเดือนเลย
ถ้าใครอยากได้นะคะกับโปรโมชั่นนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ
อ่าฮะ ห้ามพลาดเลยนะ
ใช่ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นส่วนลดสุดพิเศษนะ ซื้อครบลดเพิ่มทันทีเลยนะ เมื่อช็อปสินค้าแบรนด์ซิลเนียของเราค่ะ กลุ่มโคมไฟนะคะ แล้วก็หลอดไฟนั่นเองนะคะ ครบทุกๆ แปดร้อย บาทนะคะคุณพี่ได้รับไปเลยส่วนลดเลยทันทีถึง สามสิบ บาทเลยนะ คุ้มมากๆ และซื้อครบทุกๆ สองพัน บาทค่ะ ได้รับส่วนลดเลยถึง หนึ่งร้อย บาทกันเลยทันที หรือครบทุกๆ ห้าพัน บาทนะคะ ได้รับส่วนลดเลยทันทีค่ะ ถึง สามร้อย บาทด้วยกันอ่าคุ้มมากๆเลย แล้วนอกจากนี้นี่นะคะ มาเลยกับโปรโมชั่นแจกของแถมด้วย ได้ทั้งส่วนลดแล้วได้ทั้งของแถมเลยนะคะ เมื่อช็อปครบ ห้าร้อย บาทค่ะ ได้รับไปเลยนี่ ไขควงนะคะ จากแบรนด์ซิลเนียของเรานะคะจำนวนอีกหนึ่งชิ้นด้วยเนาะนะครบ ห้าร้อย บาทได้รับไปเลยกับไขควงไฟฟ้า หรือว่าครบทุกๆ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็ได้รับไปเลยนะคะกับตลับเมตรนะคะ สุดพิเศษนะคะ แล้วนอกจากนี้แล้วยังจะมี ยู เอส บี ด้วยนะคะ จะเป็นสาย ยู เอส บี เนาะแล้วก็ถุงผ้านะคะ ตอนนี้เนาะอ่ะลูกค้าบอกเลยว่าจะโปรโมชั่นแบบว่ากระหน่ำ summer sale มากๆนะคะ เราจะโปรโมชั่นนะคะเหลือไม่กี่วันแล้วเนาะเหลือแค่ไม่กี่วันแล้วนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนคะที่สนใจนะคะ แวะเข้ามาได้เลยนะคะ กับที่ HARDWAREHOUSE สาขาบางนาตราดแห่งนี้นะคะ กับแบรนด์ซิลเนียของเรานะคะ กับซิลเนียแสงสว่างคือเพื่อนแท้หลอดไฟ แอล อี ดี ซิลเนียนะคะอยู่คู่ข้างช่างมาอย่างยาวนานอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ
สินค้าของแบรนด์ซิวเนียนี่หาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
ได้ที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขาทั่วประเทศเลยค่ะ